ขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งกับพวกเราทีมงานกอไผ่เพชรบุรีครับ ครั้งนี้ มาพบกับนางรำสาวสวยสองคณะสองเวทีด้วยกันครับ มาในชุดสีเหลืองกับทีมงานน้องโบว์นภาพร และในชุด สีชมพูมาทีมงานลุงนภาเมืองเพชร เครื่องนี้ทุกท่านจะได้พบความสนุกสนานของเราในรูปแบบเราวงย้อนยุคอย่างเต็มรูปแบบครับ เลเชอร์ ยูว่า ช่วงนี้มาพบความสวยๆกับทางด้านนางรำทั้งสองคณะสองเวทีด้วยกันครับ แล้วก็ครับวันนี้ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ด้วยแล้วกันนะครับผมกับพวกเราทีมงานกอไผ่และนางรำทั้งสองคณะสองเวทีด้วยแล้วกันครับ ครับวันนี้ในงานถนนต้นตาลนะครับผมเข้าสู่ปีที่ 4กันแล้วนะจ๊ะ ครับวันนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมขอขอบคุณทางด้านคุณนายก สุรศักดิ์รุ่งเรืองหรือว่าท่านนายกเอกนะครับ และทีมงาน ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ที่ไว้ใจให้กับพวกเราทีมงานกอไผ่และนางรำทั้งสองคณะสองเวทีได้มาทำการแสดงให้พี่น้องชาวบ้านลาดและผู้ที่ใกล้เคียงได้ร่วมสนุกด้วยแล้วกันครับ และช่วง เฮชช ยกว่า ขอขอบคุณไปยังทางด้านร้านค้าร้านขายนะครับผมที่ร่วมกันสร้างสีสันในบรรยากาศในค่ำวันนี้นะครับผมถือว่า เป็นงานประจำตำบลนะครับผมมาด้วยกันนะจ๊ะ You want แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทางด้านเครื่องเสียงดีๆจากทีมงาน วัชชัยมิวสิกจากอำเภอแอ่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีด้วยกันครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นที่ขาดไปไม่ได้นะครับมือมิกรูปหล่อของเราฮะ คุณพี่อาร์ตไลท์แอนด์ซาวเพชรบุรีครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางด้านเวทีนะครับจากทีมงาน เจสายช่างนก แห่งบ้านไร่กลางด้วยแล้วกันครับ แล้วก็ขอขอบคุณไฟประดับเวทีจากทางด้านทีมงานหมวดซ้อนด้วยแล้วกันครับ เย้ ยุมา และที่ขาดไปไม่ได้นะครับผมกับทางด้าน FC ทุกๆท่านนะจ๊ะที่ติดตามมากับทางด้านนางรำก็ดีหรือว่าติดตามมากับทางด้านพวกเราทีมงานกองคอยมาก็ดีนะครับผมขอบพระคุณด้วยแล้วกันครับ และค่ำคืนนี้ทุกท่านจะได้พบความสนุกสนานอย่างเต็มรูปแบบแน่นอนนะครับผมของเราทีมงานกองคอยเพชรบุรีครับ พร้อมกับแนวเพลงร่วมสมัย ในค่ำคืนนี้ด้วยแล้วกันครับ Yes, yes, yes. One, two, three. Yeah. Yes, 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 yes. ครับผมผ่านกันไปในช่วงเปิดฟอร์กับ